วันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆก็ว่าได้นะครับ ยังมีเอ่อลูกบ้านมารอใช้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่อยู่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้มีผู้มาใช้บริการเยอะนะครับ เกือบ เจ็ดสิบ กว่ารายนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะใช้บริการแบบนี้อีก ติดตามได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ชอบด้านไหนอยากให้บริการด้านไหน สามารถส่งคอมเมนต์ได้เลยครับ ก็ท่านใดนะครับอยากจะใช้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ฟรีนะครับจากการประสานงานของดรพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ แล้วก็ผมสกน็อบเนติภูมินะครับเจอเจอกันให้ได้เลยนะครับในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับตั้งแต่เวลา แปด โมงเช้าเป็นต้นไปณหมู่บ้านศรีนคร ซอยนวมินทร์ ยี่สิบสี่ นะครับอยู่ตรงบริเวณสโมสรเลยนะครับเข้าไปได้เลยอยู่เลี้ยวขวานะครับก็จะเจอเจอรถแบบนี้รอท่านอยู่นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของเราครับ